สวัสดีครับพบกับผมช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่ง กับการไถนาทำนาครับ วันนี้มาปั่นครับ นี่ครับ หว่านปั่นครับ ก็เสร็จแล้วครับทุ่งนี้ ก็ยังไม่เนียนเท่าไหร่ครับ ฝนตกเมื่อคืนแล้วเจ้าของนาแกบอก ให้มาหว่านให้แล้วก็ปั่น เสร็จแล้วครับ ก็เหลือแต่คันใหญ่ ไปซ่อม โรตารี่เสร็จแล้วนะครับยึดหูแต่งใหม่ ใช้งานดีหรือเปล่า มาดูกันครับ เป็นโรตารี่เก่านอก อะไหล่เซียงกงครับ ลองทดลองใช้ดู เผื่อมันใช้ดี ก็เนียนๆอยู่นะครับนี่ ความกว้างก็228ครับ2เมตร28ของเดิมน่าจะ220ครับ โรตารี่ติดมากับรถ M62 เจ้าของนาให้ทำอย่างนี้นะครับ แกสั่งบอกว่าให้วิ่งเป็นสี่เหลี่ยมเลย ก็ได้หมดครับ ถ้าสั่งมาแบบไหนผมก็ ทำให้แบบนั้นแหละครับ ไม่นอกเหนือคำสั่งครับ ฝนตกเมื่อคืนก็แรงอยู่นะครับ เนี่ยครับดิน นุ่มๆเลย เวลาเราปั่นไปอย่างเงี้ยแล้ว รอยล้อ มันจะไม่ปิด มันจะเป็นร่อง มาดูกันว่าครับมันจะเป็นร่องหรือเปล่า มันย้อนแสงนิดนึงครับ นี่ครับ ก็จะถอยเอานะครับเนี่ย มันจะเก็บมุมตรงนี้ ไม่หมดน่าจะถอยเอา ไปแบบนิ่มๆครับ เครื่องหว่านข้าวก็ เป็นข้าวไหมครับ เนี่ย เม็ดก็ประมาณนี้นะครับ หว่านไปปั่นไปในตัว ก็จะมืดหน่อยนะครับมันย้อนแสงมันช่วงบ่ายแล้ว เนี่ยครับดิน ยังนุ่มๆอยู่เลยนี่ หล่มครับ เม็ดข้าวก็สวยอยู่ครับหวาน มันออกดีอ่ะ ข้าวน่าจะหมดนะครับ ขึ้นฝั่งแล้ว นี่ครับไปแปลงหูมาใหม่ <coughs> คลิปก่อนนี่มันแปลงตรงนี้นะครับ มันยืดออกมานี่ แล้วเวลาใช้งานมันหลุดครับมันใช้งานไม่ได้มันยกหางขึ้นไม่สูง ก็ไปแปลงมา เอาซ้ำนี่บ่ ก็ประมาณนี้นะครับไปเทียบกับ L50 ดู มันต่างกันหรือเปล่า ผมก็ว่ามันใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้เป็น เครื่องเก่านอก M52 เอ้ย M62 ตัวนี้ L50 โรตารี่ ติดรถครับ ก็เนียนหมดนะครับเนี่ย ได้อยู่ ไปดูอีกสักหน่อยครับ แล้วก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้ว มันย้อนแสงครับ ประหยัดขึ้นกว่าเก่านะครับประหยัดคน แต่มันก็มีบางคนเขายังไม่มั่นใจ กับเครื่องหวานเท่าไหร่นัก ก็จะสั่นหน่อยนะครับ ยังไม่เคยลองนาน้ำนะครับนี่ อันนี้มาลองนา เขาเรียกว่า นาฝนตกใหม่ <laughs> ยังลองนาบกอยู่นะครับ ไม่รู้ว่านาน้ำจะใช้ดีหรือเปล่าแต่เจ้าของเขาบอกว่า มันเหมาะกับนาน้ำ ก็มาลองนาบกดูครับไม่เป็นไร ใช้ได้เหมือนกัน นี่ครับ เสร็จไวด้วยครับหน้ามันกว้าง ร้อนครับวันนี้อบอ้าวมาก จะตกอีกหรือเปล่านี่วัน เย็นนี้ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งด้วยนะครับ ผมก็จะอัพคลิปมาเรื่อยๆเกี่ยวกับการทำนาเกี่ยวกับรถไถ แล้วเจอกันใหม่ครับ